ตอนนั้นที่สาเหตุที่เล่นบอลเพราะผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะพูดตรงกระโดดยาง แต่งหน้าทำไมเราต้องมาเล่นฟุตบอล
เป่ากบ ใจแต่แรกก็ไม่ได้อยากมาฟุตบอลค่ะ <laughs> แต่ว่าโค้ชเขาพาไปคัดทีมชาติแล้วฟุกติด
ตอนนั้นคิดไหมว่าเราจะไปเป็นนักบอล ระดับสโมสรระดับทีมชาติหรือแค่เล่นไปงั้นๆแหละเพื่อออกจากบ้านถึงพอเป็นนักฟุตบอลเริ่มเป็นนักฟุตบอลตอนนั้นเรามองว่านักฟุตบอลหญิงเป็นฟุตบอลอาชีพได้ไหมแล้วผู้หญิงที่เตะบอลชอบผู้ชายเตะบอลไหม
แต่
สิ่งหนึ่งที่พอเราเห็นนักฟุตบอลหญิงเนี่ยช่วงหลังเนี่ย มาเล่นฟุตบอลกับนักฟุตบอลชาย ในมุมของนัทมีความรู้สึกว่ายังไงบ้างลูกนั้นน่ะเขาเสียท่าแล้วกอดเป็นสิ่งที่เขาทำเป็นธรรมชาติอยู่แล้วหรือเปล่าหรือไงลูกนั้นเพราะว่าผมได้ข่าวมาว่าคุณพยายามที่จะแตะลอดขานักฟุตบอลรายนี้ ไม่ต่ำกว่า1 ปีจริงไหมแล้วก็ตอนรู้จักกันแรกๆเขาเปิดคลิปตอนเขายิงแมนยูให้ดูไหม
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็มาเจอกันกับช่องปาล์ม3บาท5บาทนะฮะวันนี้ต้องบอกว่าเป็น EP ใหม่รายการใหม่นะคิดได้ตั้งนานแล้วแหละแต่เพิ่งจะมาทำเพราะว่าขี้เกียจนะฮะก็ชื่อรายการว่าคุยกับปาล์มไฟลามทุ่งนะครับก็เราจะคุยไปเรื่อยๆจนไปถึงชีวิตคนพ่อคนแม่ของคนนั้นไปเลยคือไฟลามทุ่งยาวไปเลยนะฮะวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับที่เกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลนี่แหละแต่ว่าเป็นของฟุตบอลหญิงแน่นอนนะฟุตบอลกับผู้หญิงเนี่ยบางทีอาจจะ ยังดูเข้ากันไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่แต่เดี๋ยวนี้ฟุตบอลหญิงในประเทศไทยเนี่ยได้รับความนิยมอย่างมากน้องๆก็ไปเตะฟุตบอลเดินสายด้วยหรือไปเล่นในระดับทีมชาติวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ นะฮะซึ่งเรานัดเข้ามาตั้งแต่บ่าย 2รายการเนี่ยถ่ายประมาณ6 โมงเย็นนะให้น้องมารอ4 ชั่วโมงนี่คือมารยาทของพิธีกรที่ดีในช่องปาล์ม3บาท5บาทแขกรับเชิญวันนี้ครับอยู่กับน้องนัทชื่ออะไรนะชื่อจริงโทษที
น้องนภัสค่ะ
น้องนัทนงนภัสสวัสดีน้องนัทด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องนัทนงนภัสนี่เป็นนักฟุตบอลหญิงใช่ครับเห็นเป็นผู้หญิงก็ต้องนักบอลหญิงเป็นนักฟุตบอลชายคงไม่ใช่น้องนัทนี่เป็นนักฟุตบอลหญิงแนะนำตัวนิดนึงนักฟุตบอลหญิงเริ่มเล่นเมื่อไหร่
ค่ะสวัสดีค่ะน้องนภัสนะคะชื่อเล่นชื่อนัทค่ะ
นัท
เริ่มเล่นตั้งแต่ม.1ค่ะ
ตอนนั้นที่สาเหตุที่เล่นบอลเพราะผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะพูดตรงกระโดดยาง แต่งหน้าทำไมเราต้องมาเล่นฟุตบอล
เป่ากบ เป่ากบก่อนค่ะ
ประกบเรื่องจากประกบก่อนใช่
<laughs> ยากยาก
คือจะไปเป่างูไม่ได้ไงคือถ้าเป่างูโดนฉกเบ้าตา
เริ่มเล่นเพราะว่ามาเข้าโรงเรียนกีฬาค่ะ
คือใจอยากจะเป็นนักกีฬาอยู่แล้ว
ใช่ เปล่าค่ะตอนแรกเล่นเทควันโดมาก่อนแล้วมาเข้าโรงเรียนกีฬาโค้ชฟุตบอลหญิงชวนมาเล่น แล้วก็ชวนไปคัดทีมชาติ
เราชอบอยู่แล้วด้วยไหมชอบฟุตบอลอยู่แล้วด้วย
ไม่ค่ะ
ไม่ชอบเลย
ใช่ไม่
ไม่ชอบแล้วมาทำไมมาเป็นทำไมโทษที
เหมือนแบบพอติดทีมชาติปุ๊บ ก็เล่นมาเรื่อยๆจนแบบมันชอบไปเองอะค่ะ
มันชอบแต่เริ่มจากเทควันโด
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็หลังจากเทควันโดมาเป็นฟุตบอล
ใช่
พอเป็นบอลปั๊บเทควันโดก็ไม่กลับไปเล่นแล้ว
ไม่เลยค่ะ
เคยมีสัมภาษณ์อยู่แล้วเตะพิธีกรหงายท้องนี่เคยมีไหม
น่าจะเป็นรายการนี้รายการแรกนะคะ
<laughs> โอ้ตายแล้วเพราะว่านักฟุตบอลหญิงอะในยุคสมัยของผมเนี่ยมันยังไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่มาเป็นในยุคที่มาดามแป้งทำบอลหญิงแล้วปรากฏว่าบอลหญิงไปฟุตบอลโลกตอนนั้นบอลหญิงไปบอลโลก นัดอายุประมาณเท่าไหร่
โหยจำไม่ได้เลยค่ะแต่น่าจะเด็กอยู่น่าจะประมาณมสองมสามหรือเปล่า
ม .2 เพราะตอนนี้ก็41แล้วใช่ไหม
ใกล้เคียงใกล้เคียง
<laughs> เนี่ย คือจะทำรายการให้มันจริงจัง <laughs> ตอนนี้ไม่บอกอายุแต่ว่าก็ยังสามารถค้าแข้งได้
ได้ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยกับผู้หญิงกับฟุตบอลเนี่ยในมุมของนัดมีความรู้สึกว่ายังไงดูแบบมันเท่ไหมที่มาเล่นหรือว่าเราอยากมาเล่นเพราะเราชอบ
ดูเท่นะคะเล่นการเล่นฟุตบอลเพราะว่ามันเหมือนแบบ กีฬาที่ต้องใช้ความสามารถส่วนตัวในการเล่น
แล้วมันต้องยังไงมันต้อง คือฟุตบอลกับผู้หญิงเนี่ยถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ในมุมผมส่วนตัวเนี่ยมันถือว่าน้อยมากๆกับสัดส่วนนะ น้อยมาก
น้อยน้อยค่ะ
เคยคิดไหมจะไปเล่นเทนนิสเล่นบาสเล่นอะไรเพราะนัดก็ถือว่าตัวสูง
ไม่เคยค่ะใจแต่แรกก็ไม่ได้อยากมาฟุตบอลค่ะ <laughs> แต่ว่าโค้ชเขาพาไปคัดทีมชาติแล้วฟุกติด
เฮ้ยแล้วตอนนั้นคือพื้นฐานเราเล่นได้ไหมเป็นอยู่แล้วไหมพื้นฐานตอนที่ไปคัดตอนที่เปลี่ยนจากเทควันโดเป็นฟุตบอลเนี่ย
ใช้คำว่าฟุก ไม่เป็นค่ะ
อ้าว
ไม่เคยเตะเลย
แล้วตอนนั้นจำได้ไหมครั้งแรกที่เตะบอลเป็นไงอาการเก้ๆกังๆ
เหมือนแบบ ไปดูเพื่อนซ้อมบอลค่ะแล้วบอลมันกิ้งมาแล้วแบบหนูก็เตะสวนกลับไปแล้วมันเตะแรงอ่ะเขาก็เลยแบบเหมือนเห็นแววก็เลยพาไปเล่น
แต่ตอนนั้นคือยังถือว่าสำหรับเราคือยังเตะบอลไม่เป็น
ใช่ค่ะกีฬาเทควันโดคือแบบเท้าหนักอยู่แล้วค่ะอะไรเงี้ย
เพราะว่าถ้าคนเตะบอลไม่เป็นอ่ะพื้นฐานการวางเท้ามันจะดูแปลกๆป่ะตอนนั้นก็ถือว่าแปลกไหม
ไม่แปลกนะคะไม่รู้ค่ะบอลกิ้งมา
ด้วยความที่พื้นฐานกีฬามาแล้วเหรอมีอยู่แล้วด้วยไหมเกี่ยวไหม
ใช่ ใช่ค่ะเหมือนแบบ หลายๆคนก็บอกว่ามีพรสวรรค์แต่ไม่ค่อยมีพรแสวงค่ะขี้เกียจวิ่ง
อ๋อ ไม่แต่ว่าตอนเรียนโรงเรียนกีฬาเนี่ยเล่นฟุตบอลเพื่อนๆคนอื่นก็เล่นฟุตบอลด้วยไหมถือว่าเยอะไหม
ไม่ค่อยเยอะค่ะ
เราที่ถือว่าฉีก
ก็น่าจะฉีกนะคะฉีกมาเลย
ตอนเริ่มต้นการเล่นฟุตบอลครั้งแรกนัดเล่นในตำแหน่งไหนเอ่ยตอนนั้น
ตอนนั้นเล่นปีกขวาค่ะ
ปีกขวา
ใช่
เป็นคนมีความเร็ว หรือว่าเขาจับลงตัวไหนก็เล่นได้หมด
ก็ ก็คือเขาอยากให้เป็นทุกตำแหน่งอะค่ะโค้ช เขาก็เลยแบบไปปีกขวาก่อนแล้วก็มาเซนเตอร์แล้วก็ขึ้นมากลางแล้วก็ขึ้นไปหน้าเหมือนไปทุกตำแหน่งเลยค่ะ
ตอนนั้นคือเล่นอยู่ ที่โรงเรียนกีฬา
ใช่ค่ะโรงเรียนกีฬา
จังหวัดอะไร
จังหวัดอ่างทองค่ะ
เอาจังหวัดอ่างทองเฮ้ย
ใช่
บ้านเดียวกับคุณพ่อผมเลยไม่ต้องรู้ก็ได้ฮะคนดูไม่เป็นไร นะฮะอำเภอไชโยนะฮะที่บ้านผมแล้วก็
เอา อำเภอเดียวกัน
อำเภอไชโยใช่แล้วก็ที่นั่นจะมีผัดไทยอยู่เจ้าหนึ่งอร่อย นะฮะแนะนำก็ไปลองชิมกันได้นะฮะเดี๋ยวทางเราจะเริ่มทำผัดไทยได้เลยจะบ้าเหรอไม่ใช่รายการอาหารบ้าบอคอแตก อำเภอไชโยก็จะมีวัดโกติ อยู่อ่างทองจริงๆ
หนูยังไม่ว่าอะไรเลยหนูมองพี่อยู่ไง
<laughs> เล่าให้ฟัง เล่าให้ฟัง
โอ้โห
ตอนที่เล่นเนี่ยอายุเท่าไหร่
ตอนที่เล่นอายุเท่าไหร่ม.1อายุเท่าไหร่คะ
ม.1นี่10เท่าไหร่พี่มนต์ ม.1
13 14ไหมคะ
13 14
ประมาณ
เอ้าแล้วเพื่อนคนอื่นเขาไปแบบตอนนั้น13
เนี้ย
14ก็เล่นแต่งตัวเริ่มมีโทรศัพท์มือถือ PCT เราไปเล่นฟุตบอลไม่ดูแปลกจากเพื่อนเหรอ
ก็แปลกนะคะก่อนที่จะมาเข้าโรงเรียนกีฬารู้สึกว่าแบบอยากอยู่โรงเรียนประจำไม่อยากอยู่บ้าน
คือแบบวัยรุ่นเริ่มโตแล้ว
ใช่เริ่มโตแล้ว
แค่อยากออกมาจากบ้านเท่านั้นเอง
ใช่แค่อยากออกมาจากบ้านแค่นั้นเอง
ก็เลยทำไมทุกวันนี้ไม่ได้กลับเข้าไปบ้านอีกเลย <laughs> ถูกไหม
<laughs> ยังไม่ได้กลับเลย
เหรอ ก็คืออยากออกมาใช้ชีวิตวัยรุ่นนั่นแหละ
ยาวเลย ใช่ใช่ค่ะ
แต่ตอนนั้นคิดไหมว่าเราจะไปเป็นนักบอล ระดับสโมสรระดับทีมชาติหรือแค่เล่นไปงั้นแหละเพื่อออกจากบ้าน
ก็คิดอยากติดทีมชาตินะคะแต่ว่าไม่ได้มีพื้นฐานในการเล่นฟุตบอลแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะติดทีมชาติฟุตบอลด้วยค่ะเพราะว่าตัวหนูเองอ่ะหนูเล่นเทควันโดมาก่อน
อืม อืม
แล้วที่มาเล่นฟุตบอลอ่ะเหมือนโค้ชที่เป็นโค้ชฟุตบอลคนแรกที่เขา
อืม
ปลุกปั้นมาค่ะเห็นแววแล้วพาไปคัด
ชื่ออาจารย์อะไรจำได้ไหม
ชื่อโค้ชเพ็ญนภา
อ๋อให้เครดิตหน่อย
ใช่ค่ะ
นะฮะก็เป็นคนมองว่าเราสามารถเล่นฟุตบอลได้
ใช่
เริ่มจากปีกขวาแล้วหลังจากนั้นเห็นได้ข่าวว่าถอยไปเป็นเซนเตอร์ด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอะไรรูปร่างเราตัวใหญ่
รุ่นพี่เจ็บ <laughs> รุ่นพี่เจ็บ
<laughs> รุ่นพี่เจ็บเราก็เลยถอยไปยืนเซนเตอร์
ใช่ค่ะ
เพราะพอเล่นเซนเตอร์ปั๊บเนี่ยเรื่องของแรงปะทะร่างกายมีผลชัดเจนบอลหญิงนี่ปะทะกันหนักไหมปกติแล้ว
แล้วแต่ทีมที่เจอค่ะ ถ้าไม่ชอบกันหน่อยก็หนักหน่อย แต่ถ้าเป็นพวกกันก็อาจจะหนักกว่าค่ะ
ใช่ไหมที่เราไม่ค่อยชอบคนเยอะใช่ไหมเห็นได้ข่าวใช่ไหม <laughs> เฮ้ยเพราะว่า <laughs> ก็เลยแบบอยากเล่นหลังเพราะว่าอยากจะไปอัดเขาแหละ
ใช
เปลี่ยน่จากตบตีก็คือเป็นเสียบขาคู่ไป
ใช่ค่ะ แต่ว่าพอมาเล่นกับแบบพวกรุ่นพี่ผู้ชายอะไรเงี้ยหนูก็ขึ้นมาเล่นหน้าเพราะว่ามีพี่อยู่คนหนึ่งที่ชื่ออะไรนะชื่อปาล์ม ชื่อปาล์ม 3 บาท
ปอยปาวทะปาวทะ
ปาล์ม3บาท5บาทเนี่ยแหละค่ะหนูนี่อยากขึ้นมาเล่นหน้าเลยเขาเล่นหลัง
แต่ว่ายากเพราะว่านัดอาจจะแตะลอดดากไปเลยแต่กับพี่ยาก เพราะว่าพี่ตัวสั้นนะดากมันเล็กนะ โอ้ยเตะลอดดากรีซอ
ก็ ยากดีค่ะวิ่งเข้ามาแบบขาไม่กลางเลยกลางแต่แขนอ่ะหนูจะลอดดักไงอ่ะ
จะโอบอย่างเดียวเลยอ่ะ
เก่งโอบเก่งโอบ
เก่งโอบ ทีนี้พอพูดถึงพอเป็นนักฟุตบอลเริ่มเป็นนักฟุตบอลตอนนั้นเรามองว่านักฟุตบอลหญิงเป็นฟุตบอลอาชีพได้ไหม
ได้นะคะเพราะว่ายุคที่
เราก็มุ่งมั่นจะเป็นนักบอลอาชีพเลย
ใช่ค่ะเพราะว่ายุคที่มาดามทำอ่ะมาดามแป้งทำคือเฟื่องฟูมากแล้วแบบ มีการแพร่กระจายในเรื่องของข่าว
คนหรือไวรัสแพร่กระจายเนี่ยอันนี้
แบบไรค่ะแบคทีเรีย
แพร่กระจายนี่หมายถึงว่าความนิยมโอ้นัทบอกแพร่กระจาย
เสร็จกี่โมง
โทษนะกูรู้ว่าโควิดแพร่กระจายเสร็จกี่โมงเสร็จกี่โมง
เสร็จกี่โมง
ก็คือพอเริ่มตอนนั้นพอกระแสของมาดามแป้งพาทีมไปบอลโลกได้
ใช่ค่ะ
ตอนนั้น นักบอลหญิงก็ฮิตมากเลยไหมทุกคนก็อยากจะมาเล่นบอลไหม
ใช่ทุกคนก็อยากจะมาเล่นบอล แต่แบบมีคนก็ถามนัดว่าแบบการเป็นนักบอลต้องเล่นยังไงต้องอะไรยังไงคือนัดตอบอย่างเงี้ยเลยค่ะว่านัดไม่รู้เหมือนกันว่าแบบอยู่ดีๆก็แบบฟลุกเข้ามาอะไรเงี้ยแบบเขาโค้ชเห็นแววก็พาเข้ามา เราก็เลยได้เข้ามา
ซ้อมหนักไหมบอลหญิงเนี่ย
หนักค่ะ
หนักเหรอ
หนัก
ช่วยบอกนิดนึงตอนเล่นให้กับสโมสรหรืออะไรเนี่ยตารางการซ้อมเป็นยังไงบ้างคร่าวๆตื่นกี่โมงทำอะไรยังไง
ตารางการซ้อมตื่นก็ประมาณ9 โมงกินข้าว
เอาจูจอนะเอาชีวิตตัวเองนะไม่ใช่
อ่ะถ้าทำวงจรชีวิตหนูอะบ่ายเลยค่ะ
<laughs> เนี่ยเห็นไหม
อาบน้ำออกไปกินข้าวรอซ้อม
แต่จริงๆแล้วรูปแบบการซ้อมต้องเริ่มจากอะไรก่อน
ใช่ รูปแบบการซ้อม
9 โมงตื่น
จริงๆหนูไม่ใช่คนที่แบบ เวลาเป๊ะขนาดนั้นอะ ก็อาจจะตื่นสายบ้างเที่ยงอะไรเงี้ย
<laughs> เที่ยง
แต่ว่าซ้อมบ่าย 3นะ
ซ้อมบ่าย 3 แต่ว่าทุกคนต้องพร้อมบ่าย
ซ้อมบ่ายสาม
3
ใช่แบบหนูเอาเวลานอนเป็น ตัวสำคัญ
นอนให้เต็มที่
ใช่นอนให้เต็มที่
นอนให้เต็มที่แล้วก็
ยึดการนอนเป็นหลัก
ไม่เป็นนักนอนทีมชาติไปเลยแล้วไม่ต้องเป็นนักบอล
มีไหมคะ
<laughs> ก็คือซ้อมหนักตั้งแต่อายุเท่าไหร่ตอนนั้นจำได้ไหม
หนู ซ้อมหนักตั้งแต่มสองนี่เริ่มจริงจังเลยค่ะ
โอ้โหก็ซ้อมทุกวัน
ใช่ค่ะ
โอ้โห แสดงว่ากว่าจะมาเป็นนักฟุตบอลหญิงได้ไม่ใช่งานง่ายไม่ใช่ว่านึกจะลงไปเตะกับผู้ชายก็ลงไปเตะเลย
ใช่ ใช่ค่ะมันการ control บอลมันยากมากนะคะสำหรับผู้หญิงอะที่แบบถ้าเล่นไม่เป็นเลยแล้วเข้ามาเล่น มันจะยากค่ะ
ความลำบากของการเป็นนักฟุตบอลหญิงในมุมของนั้นอ่ะมันลำบากยังไงสำหรับนักบอลหญิง
สำหรับนักบอลหญิงในเรื่องไหนอะคะ
เรื่องของสมมติถ้าเราแบบผู้หญิงสักคนจะเริ่มเล่นฟุตบอลจากไม่มีพื้นฐานเนี่ย สิ่งที่มันยากที่สุดสำหรับนักฟุตบอลหญิงในมุมนั้นอ่ะเมื่อกี้ก็บอกแล้วนอกจากการเลี้ยงบอล
แปบอลส่งบอล
มันต้องมีพื้นฐาน
ใช่ถ้าแบบ แปบอลส่งบอลไม่ได้เราก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะหนูว่าเลี้ยงบอลก็ยาก
ซึ่งบางคนอาจจะซ้อมสมมติบ่าย 3เนี่ยเจอแดดร้อนๆอ่ะพุ่งตรงกลัวดำก็ถอดใจก็มี
ใช่ มีค่ะมีเยอะ
ไหมเพื่อนๆที่แบบเล่นมาสักพักแล้วแบบถอดใจ
ส่วนใหญ่เล่นมาแล้วก็เรียนจบก็เลิกเล่นกันหมด
คือเอาแค่เรียนจบแล้วก็เลิกไปเลย
ใช่
แต่ว่าเราไม่เลิก เพราะเราเสพแล้วไงเราติด
เลิกได้แต่ไม่เลิก
ทำไม <laughs> เลิกได้แต่ไม่เลิก เลิกได้แต่ไม่เลิกทำไมถึงไม่เลิกเล่นอ่ะไม่เลิกเล่นเหมือนเพื่อนเพราะว่าเราคิดว่าเราไปต่อได้
นัดว่ามันสนุกดีนะคะการเตะบอลมันแบบ ได้เจอเพื่อนได้เจอแบบอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะจริงนอกจากเจอเพื่อนผู้หญิงแล้วเพื่อนผู้ชายก็ คือนักสำหรับผู้ชายในมุมผมเคยคุยกับน้องแล้วว่าเวลาที่ได้เล่นบอลกับผู้หญิงอ่ะผมเคยเรียนมหาลัยรังสิตแล้ว อาจารย์เป็นฝรั่งผมสีบลอนด์แล้วก็เตะบอลโอ้โหรู้สึกเท่มากแล้วแบบมีเสน่ห์ผู้ชายที่เตะบอลส่วนใหญ่จะชอบผู้หญิงที่เตะบอล จริงไหม
จริงค่ะ
แล้วผู้หญิงที่เตะบอลชอบผู้ชายเตะบอลไหม
แต่ ไม่ค่อย
แหน่ ทำไมอะ
เรียบร้อย เพราะว่าส่วนใหญ่ผู้หญิงที่เตะบอลก็อาจจะเป็นแบบเป็นทอมอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ
เป็นทอม
LGBTQ
แต่ว่าทางของนัทเนี่ย ก็ถือว่าเป็นนักฟุตบอลที่รักสวยรักงาม
ก็นิดนึงค่ะ
ไม่คิดว่าเรามาเล่นบอลแล้วจะแบบกลัวแบบหูจะดำจะไม่สวยนี่คิดไหมตอนแรก
ไม่คิดค่ะกลัวไม่ได้เล่นมากกว่า
คือห่วงเรื่องการเล่นบอลมากกว่า
ใช่ค่ะ
เพราะว่า
ไม่ค่อย
ส่วนใหญ่อย่างที่บอกอะนักฟุตบอล ผู้หญิงอย่างที่ทางนัทบอกอะส่วนใหญ่ก็จะเป็น LPG ซะเยอะ
ใช่
อันนั้นแก๊สค่ะ LPG
เอาแล้ว
ใช่ไหม
<laughs> หัวไม่รัน
นี่ เอาลงนะเอาลงนะชอบ โอ้โหเป็น LPG เป็นถังแก๊สค่ะ LPG อ่ะ สิ่งหนึ่งที่พอเราเห็นนักฟุตบอลหญิงเนี่ยช่วงหลังเนี่ย มาเล่นฟุตบอลกับนักฟุตบอลชาย ในมุมของนัทมีความรู้สึกว่ายังไงบ้างที่มาเล่นปนๆกับผู้ชายเลยอย่าง11คนเนี่ย ผู้หญิงคนหนึ่งแล้วนัทมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง ที่ดีไหมหรือว่าแบบ มันเป็นความเท่าเทียม
นัดมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะว่ายุคสมัยนี้ผู้หญิงกับผู้ชายเท่าเทียมกันหมดแล้วค่ะ แล้วก็แบบถ้าเรามาเล่นกับผู้ชายเราจะได้แบบเรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ยแบบความแข็งแกร่งความไว ในการเลี้ยงบอลในการอะไรต่างๆค่ะ มันได้เยอะ
แน่นอนเรื่องความการปะทะมันก็แตกต่างกัน
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วเวลาเล่นกับผู้หญิงด้วยกันกับทีมชาติสมมติเล่นทีมชาติกับเล่นกับผู้ชายเนี่ย มันเห็นความแตกต่างชัดเจนไหม
ชัดเจนค่ะในเรื่องของความแข็งแรง แล้วก็เซนส์บอล
แต่ส่วนใหญ่ผู้ชายจะไม่ค่อยเข้าปะทะเราส่วนใหญ่ใช่ไหม มีไหมที่เข้าแบบ
ถ้าคนอื่น
จริงจังอะไรเงี้ย
ถ้าคนอื่นอาจจะใช่นะคะแต่ถ้าเป็นหนูหนูเห็นเข้าหนูทุกคนเลย
จริงดิ
จริง
ผู้ชายนะเข้าหนักไหม
หนัก
เข้าหนักด้วยเหรอคือมีไหล่กระแทกอะไรเงี้ยเหรอ
หนัก ใช่มีเหมือนแบบเขาไม่ได้จริงจังขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็แบบฝึกความแข็งแรงให้เราอะไรเงี้ย
แล้วเราทำไงจิกหัวเขา
หนูก็แกล้งล้มก่อนอะไรเงี้ย
แต่ผมเห็นมีคลิปล่าสุดผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะมีนักฟุตบอลท่านหนึ่งระดับทีมชาติเหมือนกันแหละผู้ชายที่คุณไปแตะลอดขาเขา แล้วเขาเข้ามากอด เขาเข้ามากอดอันนั้นจากการวิเคราะห์ของเราเคยได้ยินฝ่ายชายพูดแล้ว ซึ่งเชื่ออะไรไม่ได้หรอก มาฟังในฝ่ายหญิงบ้างลูกนั้นน่ะเขาเสียท่าแล้วกอดเป็นสิ่งที่เขาทำเป็นธรรมชาติอยู่แล้วหรือเปล่าหรือไงลูกนั้น
หนูว่าน่าจะธรรมชาตินะคะเพราะว่าคลิปที่เห็นนี่คือ แขนกลางมาแบบ โอบธรรมชาติมากเลยค่ะ
ธรรมชาติก็คือพอแตะปั๊บแล้วมันคือตามหลักนักฟุตบอลพอแตะปุ๊บมันต้องโอบแบบนั้น
ใช
แต่แล้วหน้าต้องซบด้วยเหรอ
่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ
คือพื้นฐานของนักฟุตบอลท่านนั้นเนี่ยเขาชอบปะทะอยู่แล้วแต่เขาไม่ได้ปะทะในสนามที่ผมรู้มาเขาไปปะทะแถวทองหล่อบ้างไปปะทะแถวในเลียบทางด่วนบ้าง รู้สึกยังไงกับนักฟุตบอลท่านนั้นที่เขาเข้ามาโอบเรา คือเขาเป็นคนที่วันนั้นคือเขาโฟกัสที่บอลหรือโฟกัสที่เราอะ
เหมือนเขาโฟกัสที่บอลนะคะ
คือเขาเสียท่า
เหมือน แต่ว่าเขาเสียท่าแล้วเขาเงยหน้ามาพอดี
เขาเสียท่า คุณยืนยันว่าคุณแตะลอดขาเขาถูกต้อง
ถูกต้อง
หน้าเขาตอนที่โดนแตะลอดขาหน้าเป็นไงหน้าเสียไหม
หน้าเขาตกใจค่ะ
ตกใจเหรอ
<laughs> ตกใจเพราะว่าตอนที่นัดเลี้ยงบอลเข้าไปอ่ะนัดก็เห็นแล้วว่าพี่เขา
ตกใจ ไม่ใช่ <laughs> เอาใหม่ต่อเลยต่อไปเลยต่อไปเลย
ตอน
แล้วไปดูดคำเอาไปดูดคำเอา
ตอนที่ นัดได้บอลน่ะแล้วนัดเลี้ยงไปนัดเห็นแล้วว่าเขาเข้ามาใช่
เขาพรวด เพราะว่าผมได้ข่าวมาว่าคุณพยายามที่จะแตะลอดขานักฟุตบอลรายนี้ ไม่ต่ำกว่า1 ปีจริงไหม
ใช่ค่ะ จริงค่ะ
ทำไมต้องเป็นเขา
เล็ง เพราะว่าแบบเราเล่นบอลด้วยกันมานานแล้วเราสนิทกันแล้วเขาเป็นถึงระดับทีมชาติอะไรอย่างนี้ก็เลย อยากแบบมี moment ที่แบบเออรอดดักทีมชาติอะไรอย่างนี้ค่ะ
อยากเตะเขาหน่อย อยากลอดเขาหน่อย
ใช่
ตอนที่เขาเล่นเขาแอคไหมผมถามเลย
แอค
แอคเหรอ
แอคแอค
แล้วเราเป็นนักบอลหญิงเอาเงี้ยเราเห็นเขาชอบไหม
ก็มีนิดนึงค่ะ
แต่ครั้งแรกรู้สึกไหมว่านักบอลคนนี้ผมไม่เอ่ยชื่อนะผมขอไม่เอ่ยชื่อใส่รองเท้าคนละสี ใส่เยลไหมตอนนั้นเล่นใส่เยลไหม
ตอนนั้นใส่ไหมหน้าไม่แน่ใจ
แล้วก็ตอนรู้จักกันแรกๆเขาเปิดคลิปตอนเขายิงแมนยูให้ดูไหม
เปิด
เปิด ผมจะไม่บอกว่าเขาเป็นใครผมจะไม่บอกว่าเขาเป็นใครนะแต่แค่เขาโดนนักฟุตบอลหญิงท่านนี้แตะแล้วขา เขามีความแค้นไหมตอนที่โดนแวบแรกรู้สึกไหมเขารู้สึกเขาเสียท่า
อันนี้ดูไม่ออกเลยค่ะเพราะว่าจังหวะนั้นคือช็อตและยืนขำอย่างเดียวเลย
จากการวิเคราะห์ที่เขาไปโผล่กอดแล้วก็ไปคืออันนั้นเขาในมุมของผู้หญิงนี่รู้สึกว่าเขาเสียท่า
ใช่
แต่คำถามอันนี้นะสำคัญได้ข่าวว่าจังหวะแตะลอดขานั้นคุณบอกกับผมว่า เป็นหนึ่งในฟุตบอลที่แตะลอดขาได้ง่ายที่สุดจริงไหม
จริงค่ะเพราะว่าเขาเข้าพวก
อันนี้คำถามสำคัญเลยคุณอยากจะฝากบอกอะไรให้กับนักฟุตบอล ที่คุณแตะลอดขาแล้วเป็นคลิปดังในโซเชียลคนดูไม่ต่ำกว่า11 ล้านคนคุณอยากจะบอกอะไรเขาในวันนี้
ก็ใส่รองเท้าสองสีไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ <laughs> เขาพูดได้ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเป็นนักบอลเหมือนกันอันนี้หนูเข้าใจได้แต่แบบกอดอะกอดได้แต่ไม่ต้องซบก็ได้อะไรอย่างนี้มันจะดูไม่ดี
คุณจำไว้เลยนะว่า
ไม่แต่เขาอาจจะเสียหลักก็ได้ค่ะแบบเสียหลักแล้วแบบ ยังไงดีนะ
โทษนะฮะตอนเล่นกับกูเสียหลักไม่เห็นกอดกูเลย
แต่งข่าวอย่างเดียวค่ะ
เพราะผมมีโอกาสถามนักฟุตบอลท่านหนึ่งแล้วนักฟุตบอลเขาก็บอกว่า เขา มี คิดเล็กน้อยอันนี้คุณเชื่อไหมว่าเขาคิดเล็กน้อย
นักฟุตบอลท่านไหนคะ
นักฟุตบอลที่คุณแตะลอดขานั่นแหละเราจะไม่เอ่ยนามเพราะเรามีโอกาสจะโดนเขาฟ้องได้
อื คิดเล็กน้อยค่ะก็อาจจะมีคิดนิดนึงค่ะ
น้องเพราะเราสวยใช่ไหมล่ะ
ใช่
นี่
ไอเราก็เท่ซะด้วย
นี่ เท่ซะด้วยโอ้ยรายการหาสาระไม่ได้เลย นัทอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆผู้หญิงที่อยากจะมาเล่นฟุตบอลแต่ยังไม่กล้าเพราะที่ต้องไปเล่นกับผู้ชายบ้างไปเปื้อนบ้างไปอะไรบ้างอยากจะฝากอะไร
ค่ะจริงๆแล้วฟุตบอลไม่ใช่เรื่องยากนะคะเอาจริงๆแล้วคือแบบสามารถไปเล่นได้เลยถ้าแบบเรามีเพื่อนเป็นผู้ชายเราก็แบบเราเล่นไม่เป็นเราแบบขอไปเล่นกับเพื่อนก็ได้อะไรเงี้ยให้เพื่อนสอนบ้างอะไรบ้าง แบบขยันไปหน่อยว่างก็ไปไม่ว่างก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยไปพยายามแบบเล่นให้บ่อยเดี๋ยวมันก็มีความคุ้นชินค่ะ
ครับอยากจะฝากอะไรทิ้งท้ายถึงรายการนี้หน่อยคือมานั่งสัมภาษณ์แล้วรู้สึกยังไงพูดสักนิดนึงปิดท้ายเป็น end credit
เอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริง
รายการเอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริงให้มาว่าดีไหมรายการนี้
ก็ รายการนี้ดีนะคะ สาระ 10% ไร้สาระ 90% หนูชอบมากเลยค่ะ
รายการนี้โปรดิวเซอร์และเรานัดกี่โมง
ก็ นัดหนู4 โมงอะ
มาถึงกี่โมง
เที่ยง
มาตั้งแต่เที่ยง
หนูมาถึงเที่ยงค่ะ
แต่ว่าเขามาร้านนี้แล้วเขาอยู่สบาย เพราะเขานั่งที่คาเฟ่ของเอดูโคอยู่อินธรรมระ40แวะเวียนมาได้ อร่อยทุกอย่างยกเว้นกาแฟทุยอร่อยครับร้านนี้กาแฟมีเมนูพิเศษเยอะแยะมากมายสเต็กเนื้ออร่อยมากมาเจอได้เจ้าของร้านชื่อแดนนะร้านเปิดตั้งแต่บ่าย 2จนถึงบ่าย 2 10 นาทีจะบ้าเหรอทำก็ไม่ทันแล้วร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงฮะเจ้าของร้าน
8 โมงเช้าครับ
8 โมงเช้าปิด
8 โมงครึ่ง
หลังเคารพธงชาติไม่ใช่6 โมงเย็นนะฮะเคารพธงชาติตอนเช้าก็ปิดแล้วนะ8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นฝากด้วยสำหรับร้านเอดูโควันนี้ขอบคุณน้องนัทด้วยที่เข้ามา มีสาระมีไหมวันนี้
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
ไม่ได้อะไรเลยวันนี้
ใช่และทีมตัดต่อตัดยากด้วยนะฮะฝากติดตาม EP ต่อไปจะสัมภาษณ์ใครก็ติดตามได้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
รถเยอะจังเลยวิ่งผ่านไปผ่านมา
สาระมีไหม
จบ
ไม่มีแต่เสียงรถเยอะเชียว
นี่แหละ work เอารอแป๊บนึงเบรกแป๊บนึง ขอกินน้ำด้วยหิวน้ำ ไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย
น้ำอยู่น้ำใส่น้ำใจใส่น้ำกิน
ชอบป่ะฮ่าฮ่า น้องนั้นมีดินเกษตรไหมคะอ้าวไม่ใช่
อ่ะนั่งก่อนนั่งนั่ง
ไอ้ที่ RPG แม่งชอบไอ้ที่อันเนี้ย
รอบต่อไป RPG นะตอนที่ นัดได้บอลน่ะแล้วนัดเลี้ยงไปนัดเห็นแล้วว่าเขาเข้ามาใช่แล้วเขาเข้าพวด
เขาพรวด ผมได้ข่าวมาว่าคุณเป็นคนบอกว่าคุณเล็งมาครบเลยยี่เฮลิคอปเตอร์ด้วย โอ้ยสัตว์มาซะครบเลย เดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่ ไอสัตว์มึงผ่านยานผ่านนะอะไรเยอะแยะวะเนี่ย เฮ้ยเอาเข้าช็อตนี้เข้าไปด้วยนะแล้วไปดูดเขา คุณอยากจะบอกอะไรกับนักฟุตบอลท่านนั้นไหมที่คุณแตะลอดขาเข้าไปแน่นอนฮะเราเห็นน้องนัทไปเตะฟุตบอลกับพี่ๆน้องๆผู้ชายด้วยในคำนี้บ่อยมึงจะขยันบินเฮียอะไรนักหนาวะไอสัตว์
มาแล้ว <laughs>
ไอเฮียมาทุกยุทโธปกรณ์เสร็จมีเจ็ตสกีแน่อะไรเฮีย ใส่ท่อด้วย